พี่ไม่สวยหรอกนะ แต่พี่มีมีวิธีดูแลดูแลตัวเองอะเราไม่ใช่เกิดมาเป็นคนสวย แต่เราจะต้องดูแลตัวเองให้ดี พี่กลัวอย่างเดียวว่าเวลาพี่ไปไหนแล้วคนทักพี่ว่าทำไมโทรมพี่กลัวคำนี้ เพราะพี่ไม่อยากให้เขาผิดหวังนะนะแฟนคลับหรือจะเป็นดาราไปซื้อของไปกินข้าวไปที่ไหนก็เจอเรา ถ้าเราโทรมให้เขาเห็นไม่แต่งหน้าโล้นๆไปเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆพี่ว่าคนเราเนี่ยถ้าจะทำในนั้นในชีวิตเนี่ยนะคะคือทำตาเพราะตาเนี่ยจะเป็นจุดที่อ่อนโยนที่สุด มันจะบาง แล้วมันก็จะเหี่ยวได้เร็วที่สุด มันจะมองด้วยความแก่ วัยชราคือลูกตาหาตาจะโลย ตาจะย่น ตาจะอะไรอย่างอื่นยังบรรเทากันได้หาต้องค่อยๆดึงเก็บน้อยๆค่ะ และเก็บบ่อยๆ แต่เก็บน้อยๆนะ ต้องเริ่มและอาจจะสายไปแล้วด้วยก็ได้ค่ะทำก็ต้องพอประมาณอย่าเยอะนะ ไม่ได้ห่างหายหรอกช่วงที่เงียบไปเพราะว่าหนึ่งมันเป็นโควิดนะคะ และสองมันเป็นช่วงที่ต่างโลกมันเปลี่ยนและโซเชียลมันเปลี่ยนและคนมันไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมดาราและเดี๋ยวนี้จะดาราอะไรที่ popular ขนาดไหนไม่เอาและเขาไปนิยมพวกเกาหลีหนังฝรั่ง Netflix ไม่ค่อยดูแล้วละครละครอะไรต่อให้ปั้นนางเอกพระเอกใหม่ๆหรืออะไรเราก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วพี่ไม่ต้องคัดเลือกงานเลยมีคนเขาคัดให้พี่เสร็จคือเขามองแล้วว่าบทเนี้ยพี่จิ๊กก็เหมาะบทเนี้ยพี่จิ๊กจะเล่นได้เขาคัดแล้วไงเขาก็มาถึงเราใช่ไหมคะมาถึงเราแล้วอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเล่นไหมล่ะเล่นให้เขาได้ไหมเพราะเขามองแล้วว่าอันนี้มันเป็นเราแล้วจิ้มมาแล้วว่าต้องเป็นเรา
ทำไมพี่จิ๊กสวยขนาดนี้คะ
โอ้ยพี่ไม่
รู้สึกว่า สวยมาก
อืมโอ้พี่พี่พี่ไม่สวยหรอกนะแต่พี่มีมีวิธีดูแลดูแลตัวเองอะเราไม่ใช่เกิดมาเป็นคนสวยแต่เราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีพี่กลัวอย่างเดียวว่าเวลาพี่ไปไหนแล้วคนทักพี่ว่าทำไมโทรมพี่กลัวคำนี้เพราะพี่ไม่อยากให้เขาผิดหวังนะนะแฟนคลับหรือจะเป็นดาราไปซื้อของไปกินข้าวไปที่ไหนก็เจอเราถ้าเราโทรมให้เขาเห็นไม่แต่งหน้าโล้นๆไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆคนเรามันอาจจะไม่นานาจิตตังนะชอบเรามั่งเกลียดเรามั่งรักเรามั่งแล้วแต่ค่ะ
เรามีไปเสริมไปเติมอะไรมาไหมคะ
อ๋อไอ้อย่างนี้มันก็ต้องมีบ้างเนาะอ่าเติมบ้างเล็กๆน้อยๆนั่นก็เหี่ยวแล้ว
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมอืม
ใช่เพราะว่าหนูเห็นหนูสัมภาษณ์อ่า
ค่ะ
ดารารุ่นพี่มาหลายคนบอกเขาบอกว่ารุ่นนี้แหละต้องเริ่มทำแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ ต้องเริ่มและอาจจะสายไปแล้วด้วยก็ได้ค่ะทำก็ต้องพอประมาณอย่าเยอะนะอืม
อ่าตัวตัวพี่จิ๊กเองอยากจะแชร์ทริคตรงไหนไหมคะที่แบบว่าตรงนี้แหละคิดว่าน่าจะเป๊ะที่สุดสำหรับตัวเรา
สำหรับพี่เหรอคะ
ค่ะ
พี่ว่าคนเราเนี่ยถ้าจะทำในนั้นในชีวิตเนี่ยนะคะคือทำตาเพราะตาเนี่ยจะเป็นจุดที่อ่อนโยนที่สุดมันจะบางแล้วมันก็จะเหี่ยวได้เร็วที่สุดมันจะมองด้วยความแก่วัยชราคือลูกตา
อืม
หาตาจะโลยตาจะย่นตาจะอะไรอย่างอื่นยังบรรเทากันได้หาต้องค่อยๆดึงเก็บน้อยๆค่ะและเก็บบ่อยๆแต่เก็บน้อยๆนะค่ะค่ะ
อืม อืมนี่ถือเป็นเคล็ดลับความสวยอมตะไหมคะ
พี่ไม่รู้จะว่าแต่พี่ว่าคนอื่นจะยังไงไม่รู้นะคนอื่นก็อาจจะบอกปากจมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่าจมูกก็คือพ่อแม่ให้ไว้ก็ควรจะประดับประดาไว้อย่างนั้นแต่ตาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้อ่าบางทีแก่และตามันก็ตกลง
เดี๋ยวตก
อ่ามันเป็นรูปสระอิเลยตกลงก็คือมองถึงความแก่ถ้าไปยกขึ้นกระดกสักหน่อยนึงมันก็โอเคและมีอำนาจนะค่ะ
อืมตัวพี่จิ๊กเองก็ไปยกยกยกตา
ค่ะพี่ก็ทำตาพี่ก็ทำตาแต่นานแล้วนะคะตั้งเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วล่าสุดแบบไปเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ไม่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 เพิ่มแต่ถ้าพี่เพิ่มพี่จะเพิ่มกับหมอสุประสิทธิ์เล็กๆน้อยๆพอมันตกมานิดหนึ่งพี่ก็บอกคุณหมอเก็บนิดหนึ่งนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดเดียวมากเลยค่ะสวยสวยมาก
การนิดนิดหน่อย
หนูยังหนูชอบเลยหนูมองแล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติแล้วก็ดูดูแบบไม่ไม่ไม่เยอะเกินไป
ๆโอ้ค่ะ โอ้โหค่ะ
เราเรามีคนทักเยอะไหมคะสวยขึ้นอะไรอย่างนี้คนรอบข้างว่าไงบ้าง
ค่ะค่ะ อ๋อเขาก็ล้อเขาก็ล้อเพื่อนเพื่อนพี่พวกนี้เขาก็ล้อกันเล่นทั้งนั้นนะ <chuckles> ค่ะเขาก็บอกโอ้ไม่เจอกันนานนะสวยขึ้น
<laughs> เขาว่าไงคะ อืม
เราบอกโอ้ยก็ต้องนานนะสิสวยขึ้นอื
เออ
ม
ลูกๆล่ะคะว่าไงบ้าง
ลูกๆไม่ค่อยสนใจเขาไม่รู้ว่าแม่เขาสวยไม่สวยขี้เหร่ไม่ขี้เหร่เขาไม่สนใจเขารู้อย่างเดียวแม่วันนี้จะไปไหนจะไปทำอะไร
<laughs> อ๋อ
อ่าแค่นี้ค่ะ
แล้วเราแบบหลานๆล่ะคะ
แต่หลานพี่มีหลานคนแรกแล้วโนอาขวบครึ่งเขาเรียกพี่ได้เขาเรียกพี่ได้คำแรกเลยยาย่ายาย่า
หลงหลงขนาดไหน หลงหลงขนาดไหนคะ
ก็น่ารัก หลงไหมไม่ไม่ได้หลงนะแต่รักอะรักอะรักรักเอ็นดูอะว่าเกิดเป็นหลานเราอะ
อืม อืม
เราก็ต้องคงต้องเลี้ยงดูปูเสือให้ดีอะ
เขาเขาบอกว่าเขาจะรักหลานมากกว่าลูกตัวเองเราเป็นไหมคะพี่จิ๊ก
ค่ะ พี่ว่ามันก็น่าจะเป็นนะเพราะมันเด็กนะตัวเล็กๆอะ
เป็นเด็ก
แล้วมันช่างทำอะไรโดยที่มันไม่รู้ตัวนะ
อืม
อ่า
แล้วก็
แต่ลูกพี่พี่ก็ยังรักอยู่ยังเป็นห่วงอยู่
<laughs> ก็คือไม่ไม่ลืมลูกเนาะรักห่ลานเหมือนเดิม
ใช ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
อืมตอนนี้ยังยังกลับมารักเหมือนเดิมหรือยังคะพี่
กลับมารับเหมือนเดิมแล้วค่ะค่ะค่ะ
อืม ก็คือคนสามารถติดต่อพี่จิ๊กเข้ามาได้
ติดต่อได้ส่วนใหญ่ก็จะหาพี่จนเจออะได้ค่ะ
เพราะหลายคนก็จะมีภาพจำว่าถ้าพูดถึงพี่จิ๊กเนาวรัตน์ก็ต้องเป็นการแต่งหน้าผู้วายชน
ค่ะ ใช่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 
เพราะหลายคนก็มองพี่จิ๊กเป็นไอดอลเหมือนกันเพราะว่าแบบ
อืม
การได้แต่งหน้าบางคนเขาก็บางคนเขาก็กลัวไม่กล้าทำพี่จิ๊กอยากจะฝากอะไรถึงแบบการอยากคนที่อยากทำความดีในจุดนี้ไหมคะเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นไอดอลคนหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะคืออันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ยกให้พี่เป็น idol นะคะพี่อยากจะบอกว่าความดีเนี่ยคนเราทำได้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะดีแบบไหนไม่ต้องเลียนแบบกัน
อืม
นะคะวันหนึ่งเนี่ยเราช่วยเหลือผู้อื่นเล็กๆน้อยๆจูงคนข้ามถนนที่เขาเดินช้าเดินอะไรเกาะให้เขาเกาะให้เขาจูงนี่มันก็เป็นความดีส่วนหนึ่งและช่วยเหลือผู้คนหลายๆอย่างก็เป็นและไม่ต้องเลียนแบบพี่ก็ได้ มาแต่งหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้ค่ะ ดีกับทุกคน ไม่นินทาคนอื่นค่ะ เวลาใครทำไม่ดี เราจำเป็นต้องเดินไปบอก เพื่อว่าเราอาจจะสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเขาอาจจะเชื่อฟังเราก็ได้ อ่า ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ บางคนพูดว่า อุ๊ย อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขา เรื่องของเขา อันนั้นมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนนั้นน่ะเขาก็ยังไม่รู้ตัว ถ้าได้ไปพูดกับเขา ต้องมีวิธีค่อยๆพูด พูดแล้วก็อาจจะไม่ทำต่อไปในอนาคต มันก็เป็นสิ่งดี อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นงานในวงการล่ะคะพี่จิ๊ก ยัง รับอยู่ไหมคะหรือว่า
พี่ยังรับอยู่นะค่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์ภัทรวดีก็ติดต่อพี่มา ค่ะ จะให้เล่นละคร
อ๋อ
ค่ะ เรื่องหนึ่งเนี่ยพรุ่งนี้ไปพบแล้ว
อ่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นระดับพี่จิ๊กแล้วเนี่ยต้องคัดเลือกงานยังไงคะ
พี่ไม่ต้องคัดเลือกงานเลย มีคนเขาคัดให้พี่เสร็จ คือเขามองแล้วว่าบทเนี้ยพี่จิ๊กก็เหมาะ บทเนี้ยพี่จิ๊กจะเล่นได้ เขาคัดแล้วไง
อืม
เขาก็มาถึงเรา ใช่ไหมคะ มาถึงเราแล้วอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเล่นไหมล่ะ เล่นให้เขาได้ไหม เพราะเขามองแล้วว่าอันนี้มันเป็นเราแล้วจิ้มมาแล้วว่าต้องเป็นเรา
อืมเราไม่ได้ห่างหายไปจากหน้าจอ
ค่ะค่ะ ไม่ได้ห่างหายหรอก ช่วงที่เงียบไปเพราะว่าหนึ่งมันเป็นโควิด
อืม
นะคะ และสองมันเป็นช่วงที่ต่างโลกมันเปลี่ยนและโซเชียลมันเปลี่ยนและคนมันไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมดาราและเดี๋ยวนี้จะดาราอะไรที่ popular ขนาดไหนไม่เอาและเขาไปนิยมพวกเกาหลี
อืม
หนังฝรั่ง Netflix ไอโนโมโนต่างๆนานากันไปหมดแล้วตอนนี้พี่ว่าโลกมันเปลี่ยนนะอ่า
ก็คือคนไม่ค่อยดูทีวีแล้ว
ไม่ค่อยดูแล้วละครละครอะไรต่อให้ปั้นนางเอกพระเอกใหม่ๆหรืออะไรเราก็ไม่ค่อยรู้จักแล้ว
อืมเรื่อง
อ่าเพราะเขาไม่ค่อยดูกัน
อืมเรื่องนี้ถือว่ากลับมาในรอบกี่ปีได้คะของพี่จิ๊กเอง
ถ้าเล่นของเอ่อถ้าพี่อาจารย์อาจารย์เล็กเริ่มถ่ายก็น่าจะเดือนหน้ากลับมาในรอบหลายปีหลังโควิดเลยแหละ
ก็ห้าปีได้ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่พี่ก็ยังอยู่ในจอนะพี่ก็ทำทีเด็ดลูกหนี้อยู่ในจอทุกๆวันทุกๆวันของพี่
ห้าปี อืม อืม
วิจารณ์ว่าใช้เงินยังไงที่ผิดใช้เงินยังไงที่ถูกต้องทำตัวประพฤติตัวยังไง
อืม
อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สอนไปในตัวเลย
อืมก็เหมือนเราก็ปรับตัวเข้ากับโซเชียลอืม
ค่ะ ติดยาอย่างเงี้ยพี่ก็จะว่าพี่จะไม่ชอบในเรื่องการติดยา
อืม
การติดคุกการฆ่าคนการยอมรับให้คนมาตีเราแล้วเราไม่สู้อดทนอันนี้พี่จะไม่ชอบ
อ่า
อืม
แสดงว่า
ทำแท้งอะไรเงี้ยพี่จะไม่ชอบพี่จะดุมากเลย
เหมือนเป็นการตีแผ่สังคม
มันตีแผ่สังคมที่ไม่ดีนะเพราะเหมือนกับว่าผู้หญิงกับผู้ชายฐานะมันเท่าเทียมกันจู่ๆผู้ชายอารมณ์ไม่ดีนะเมาเหล้ามาเอาไม้สามง่ามตีเราปึ้งเลยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับถามว่าเพราะอะไรเพราะสงสารลูกคำว่าสงสารลูกไม่ได้ชีวิตเรานะเกิดมาคนเดียว ตายตายคนเดียว วันที่คนดูแลเราก็คือพ่อแม่เราอาบน้ำให้เราเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราก็คือพ่อแม่เราวันนั้นแต่วันที่ สุดท้ายของชีวิตเราอะเวลาเราจะอาบน้ำทุกคนก็ลุมมาช่วยเราอาบ
อืม
ลุมมาอาบให้เรา ฉะนั้นน่ะมันจะต่างกันตรงเนี้ย ฉะนั้นนะคะ
เราเจอทั้งเรื่องจริงมาเยอะว่าอ่ะ เป็นการแสดงของเราพี่จิ๊ก
ใช่
เราต้องปรับฝุ่นอะไรยังไงไหมคะ
ไม่ต้องอะค่ะ พี่เป็นคนชอบทำอะไรธรรมดาธรรมดานะ พี่ชอบอะไรที่หนึ่งธรรมดาธรรมดาธรรมชาติธรรมชาติ พี่จะเป็นคนที่คนบางคนอาจจะไม่ชอบพี่ บางคนพี่พูดเลยว่าพี่ยอมรับเลยคนบางคนจะมองพี่ในฐานะที่ว่าพี่เองเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่พี่ชอบ เพราะพี่ถือว่าการตรงไปตรงมาดีที่สุด พี่จะไม่โกหกคน จะไม่มีจริตจะก้านที่จะประจบคนนั้นคนนี้ พี่จะไม่ทำ เพราะพี่ถือว่าคุยก็คุยสนุกก็สนุกเฮฮาก็เฮฮาจบก็จบกลับบ้านก็กลับบ้านถึงเวลา พี่จะไม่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 หลอกลวงคน พี่จะไม่กระล่อนน่ะ อ่าใครคบพี่ได้ก็คบ
อืม
อืม
ชีวิตตอนนี้เหมือนเราแบบปลงทุกอย่างเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ พี่มันเหมือนกับมันไม่ได้ปลงหรอก แต่มันเหมือนกับมันมันเจออะไรเข้าเยอะๆไง
เยอะ
มันอ่ามันเจออะไรเข้าเยอะๆแล้วมันจะเข้าใจเลยว่า ชีวิตคนมันก็เท่านี้ เดินต่อไปมันก็เท่านี้ เดินอีกกี่รอบมันก็เหมือนเดิม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ